มีเตรียมพี่น้อง ตอนนี้มีอาการครับนี่ครับ มันไปโกงผมน้องบ่รู้ว่าสิอยู่บ่อยู่พี่น้อง เอาพี่น้องหลังนี้มีอาการนี้แล้วครับนี่ครับ เอาพี่น้องหลังนี้มีอาการครับนี่เห็นเชี่ยวไทยมั้งครับพี่น้อง นี่ขอเขามุนนะเนี่ยพี่น้อง อยู่บ่อยู่หรอพี่น้องเอ้ย เอาหลังนี้ปลาติดเบ็ดตัวนี้พี่น้อง เอ้ามีอาการนี้นะครับนี่ วานบ่ถือครับนี่ครับ หลังนี้เบ็ดหายโอ้หลังนี้มีอาการแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับขั้นเบ็ดครับโอ้ มึงครับพี่น้องนี่นี่ขั้นเบ็ดพี่น้อง นี่ครับขั้นเบ็ด หมูตู้ฟูครับมึงครับ สวัสดีครับผมพี่น้องวันนี้ก็มาพอกับหนุ่มน้อย Channel เช่นเคยครับ หลังจากว่าได้หาหน่อไม้เนาะพี่น้องไว้ไทยพี่น้องมั่งตอนเดียวหน่อไม้ครับ มาใส่เบ็ดครับผมมื้อนี้ครับ ไม้ ก็ครับน้ำฝนตกหนักน้ำหลากมากครับเลยอย่ามาใส่เหยื่อจิ้งหรีดคือเก่าพี่น้อง ไม้ก็ครับมื้อนี้ครับ ไม้ที่ห่อได้ปลา มื้อนั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง มาครับพี่คิวครับมื้อนี้ครับ
สวัสดีครับผม
น้องบอสครับผม
สวัสดีครับ
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ลังแรกน้ำกันนะครับมื้อนี้ค่ำแล้วครับเดี๋ยวสิใส่เบ็ดบ่เบิดครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปใส่ลังแรกน้ำกันนะครับ ไปได้พี่ได้พี่น้อง เบ็ดออกมา70พอดีครับมื้อนี้ครับ70หลังครับ เบ็ดโน่ ใส่เหยื่อจิ้งหรีดที่เขาครับผม นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปใส่หลังที่สองครับผม วันนี้สิบ่ได้ใส่ให้พี่ให้น้องได้เบิ้งหลายเลยครับพี่น้อง สิใส่ให้พี่น้องได้เบิ้งจัก สี่หาหลังนะครับแล้วผมก็สิขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน ว่ายามมันค่ำก่อนครับผมมื้อนี้ ยามค่ำเอาหอดไฟมานำครับมื้อนี้ ถ้ามันค่ำก็สิ ย่างไฟใส่เลยครับมื้อนี้ เหยื่อเด็ดของเฮาเหยื่อจิ้งหรีดคือเก่าล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่เสร็จแล้วเฮาก็ยามกลับคือเก่าเฮาล่ะครับ บ่ยามกลับบ่ได้ครับพี่น้อง น้ำก็อยากสีไหลๆเลยพี่น้องเด้อ น้ำมาครับมื้อนี้ครับ ฝนตกแฮงครับ สองมื้อที่ผ่านมาครับ มื้อคืนครับ มื้อคืนก่อนครับผม ฝนตกแฮงครับ ไปครับ หลังที่สามของเราครับผม หาเหยื่อเขียดบ่ได้ครับ เอาเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนี่แหละพี่น้อง อันนี้เหยื่อเขียดนี่แจ๋วเลยครับพี่น้อง เขียดหายากครับอยู่ทางนี้ครับ ทางบ้านผมนี่เขียดหายากครับผม มีแต่จิ้งหรีดนี่แหละครับ เหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อจิ้งหรีดนี่ก็ซื้อเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา ครับพี่น้อง เนาะ ใส่หลังต่อไปแล้วครับ เอาพี่น้อง ขออนุญาตใส่เบ็ดให้แล้วกันครับ เดี๋ยวจังถามมาลุ้นพร้อมกันครับ มื้อแลงครับผม ว่าจะมีแต้มให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบ่ครับ นะครับผม เดี๋ยวก็ติดตามมื้อแลงครับพี่น้อง ไปครับ มีแต้มพี่น้อง ตอนนี้มีอาการครับนี่ครับ มันไปโกงของน้อง บ่รู้ว่าสิอยู่บ่อยู่พี่น้อง แล้วลอง นี่พี่น้อง อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขายามครับครับนี่ ใส่เสร็จแล้วได้ยามเบ็ดครับ ครับ เอาอยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ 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 โอ้ ปลาเข็งแมบไงนี่พี่น้อง เตรียมแนวของห้องมาแล้วครับ ปลาเข็งครับ เชี่ยวถุงมาลูก โอ้ กอเข้าตาเลยพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตปกก่อนพี่น้อง เคียงนี่โคตรยากเลยพี่น้องต้องระวังครับ มันจะเบ็ดโพกว่างสิระวังดีๆเลยครับนี่ เขาสะบัดเทียเดียวเนี่ย อันนี้เลยพี่น้องจุ๊บนาน มีแต้มพันไปแล้วพี่น้อง เอาครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าหลังไหน มีอาการอีก เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ไทยพี่น้องมั่งไหมครับบัดนี้ ขายยามกลับของห้องครับหลังจากใส่เบ็ดแล้วพี่น้องอ่ะเดี๋ยวหลังไหนมีอาการหนุ่มน้อย Channel ไทยมั่งไหมครับผมพี่น้อง เอาพี่น้อง หลังนี้มีอาการนี้นะครับนี่ครับ ปลาหมอครับพี่น้องปลาหมอก็เอาครับ นี่ ติดเจือจิตเบ็ดของห้อง ติดหลังไหนพี่น้องเบ็ด ติดหลังก้นครับติดหลังข้างดักเอาพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ ฮะลงมาลูก นี่ครับปลาหมอได้ปลาหมอพี่น้อง มันจะเสียบเยอะไว้อีกครับพี่น้อง น้องหน่อยเสียบเยอะสองดวงเลยด้วยพี่น้อง ดวงหนึ่งเอาไส้ดักดวงหนึ่งเอาเกาะคือ ข้อครับผม นะครับ ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง นะครับพี่น้องแต่ถ้าหลังในมีอาการอีกเดี๋ยวมาที่น้องท้ายมึงอีกครับ เอาครับพี่น้อง หลังจากที่เฮามาใส่เบ็ดไปวางแรงครับผม ลมกำลังมาฝนจะตกครับพ่อพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเฮาพยายามเบ็ดนะครับเหยื่อกับสิเบิดโอ้ย น้องน้อย Channel บ่ได้เบิ่งเหยื่อครับ เหยื่อโยประมาณจัก20กว่าตัวนะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็จะงุ้มอยู่ปูร่องมั้งครับงุ้มเดี๋ยวงุ้มปูร่องมั้งมาใส่ครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันนะครับไปครับผม นี่เหยื่อก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง ไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง นี่ก็ยังอยู่ หาเครื่องทำเยื่อตายนี่ก็ต้องได้เสียตื้มเนาะพี่น้องเออเอาครับเดี๋ยวหลังไหนมีอาการเดี๋ยวน้องน้อย Channel สิทายมึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเป็นการเสียเวลาของเขาครับไปครับ โอ้พี่น้องนี่บ่เสียงสอบบัวบัว พี่น้องเลย เมืองเนี่ยโอ้ย มันสิก็เอื้อนว่าปลาติดเบ็ดนี่พี่น้อง นั่นนู่นล่ะพี่น้อง โตปลา เอาผมอยู่ปล่อยได้พี่น้องเด้อทางนี้ ปล่อยลงทางพุ่นครับ นี่เสียบเหยื่อไว้ก็พี่น้อง ตัวปลาไหมพี่น้องเอ้ย อ๋อซ่อนสัตว์ตัวปลาพี่น้อง นี่บ่เสียงบัวบัว แม่นี่บ่พี่น้อง นะครับตอนยังไงมีอาการนิดเดียวน้องน้อย Channel ไทยมั้งอีกพี่น้อง เอาครับพี่น้องหลังจากที่พยายามเวียดมาแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นประมาณ เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ เหยื่อเบิดพอดีครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเบิดพอดีเลย เหยื่อกับเบิดพอดี ไปครับพี่น้องสำหรับคำคมนี้ห้องว่าท่านมีแต้มครับแต่รุ่นมือสองน้ำกันครับใส่เหยื่อเขียดได้สามหลังเหยื่อปูหลังหนึ่งครับผมแล้วนอกนั้นก็เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ ไปพี่น้องเราถามมารุ่นพร้อมกันมือสองครับผมพี่น้อง สำหรับคำคมนี้ลาตีสวัสดิ์ครับผม
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้อง มาครับบรรยากาศฟ้าครึมๆเพิ่งยังฝนสิตกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ ออกมาตอนนี้ก็ประมาณ ตี 5:50ครับผมใกล้ 6 โมงแล้ว นะครับหลังจากที่มายามเมื่อคืนนี่ บ่มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเฮายามยามมื้อเช้านำกันครับลุ้นยามมื้อเช้านำกันครับพี่น้อง ว่าเช้านี้สิมีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับไปครับผมเข้ามาเลยครับ ไปครับพี่น้องหลังแรกกันเลยครับ มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่นี่พี่น้อง นี่ยาหล่อนครับผม อ่ะหลังต่อไปเลยพี่น้อง มองปลาตึกน้ำไหมมันสิกินเบ็ดบ่ได้พี่น้อง เหยื่อน้อยครับผม หลังนี้เหยื่อปูครับ บ่ออกครับหลังนี้ เหยื่อปูไว้ โอ้ยเสียงปลา เขาต้องไปใส่ทางฟังทางพุ่น ต้องไปใส่ฟังทางพุ่นพี่น้อง งานแค่นั้นครับ ใส่จังซี่ เสียงปลาอยู่โซนทางพุ่นครับเพราะว่าคนเล่นทางนี้หลายพี่น้อง นะครับ ผมว่าต้องใส่เบ็ดนอนขึ้นครับฟังทางพุ่น ยังเหลือ นะครับพี่น้อง ปล่อยครับ เดี๋ยวทาหลังไหน มีอาการเดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel สิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับผมไปครับ
เอาพี่น้องหลังนี้มีอาการครับนี่เห็นเชี่ยวไทยมั้งครับพี่น้อง นี่ขอเขามุนนะเนี่ยพี่น้อง อยู่บ่อยู่หรอพี่น้องเอ้ย อยู่บ่หรอพี่น้องเอ้ย คือลอยใช่ครับ อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อ โอ้อยู่พี่น้อง นี่ อยู่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่แหละครับไซโลมาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยว โอ้พี่น้อง ปอทุ สำเร็จแล้วครับพี่น้อง โอ้โห นี่แหละพี่น้องสิ่งที่ผมต้องการครับ มาจนได้ครับนี่ สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดแล้วมือนี้ห้อง มันพี่น้องมันแล้ว ของเทียมาแล้วพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงมาโดนครับตัวนี้ครับ โอ้อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บพี่น้อง ใส่โล่มาแล้วครับใส่โล่มาแล้วพี่น้อง โอ้ ห้อยติดวางหมูเสาเนี่ยครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพยายามต่อกัน อีกประมาณจัก 7-8 หลังไงพี่น้องเดี๋ยวอยู่ 7-8 หลังนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วขออนุญาตเก็บกันครับ เอาใส่ถุงเลยพี่น้อง กันไว้ก่อนครับ หนุ่มน้อย Channel เตรียมมีดไว้แล้วว่าคั่นนี่เห็นดำๆว่ามันปลาบ่แม่นครับบอกหอยนึกว่าปลารุดเบ็ดแต่มัน บ่ไปไสครับ นกหอยหอยกับต่อคนกันเลี้ยงคนกัน อึ๊บนี่เขาของเราจังว่าของเจ้าของพี่น้องเพิ่นว่า เห็นได้อยู่ยังในของก้อนยังค่อยว่าเป็นของเจ้าของครับนี่ครับ ของเฮาของแท้พี่น้องโอ้สุดยอดนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวถามไปรุ่นน้ำกันครับหนุ่มน้อย Channel อีกทางคนครับผม นะครับพี่น้อง แล้วรุ่นน้ำกันอีก หาหลังครับหาหลังหกหลังไปครับพี่น้อง มีแต้มให้พี่น้องนี่อีกว่าพี่น้อง เป็นไปกันครับผม ผมมีแต้มครับพี่น้อง อ่ะ น้องต่อไปครับผม เอ้าแล้วนี่ปลาติดเบ็ดตัวนี้พี่น้อง เอ้ามีอาการนี่นะครับนี่ วันบ่ถือครับนี่ครับ มีเชื้อไทยมั้งครับนี่ครับ เอ้ามาอีกเดียวพี่น้องเอ้ามาอีกเดียวครับ ขันบดินผมมาเห็นได้เลยนี่พี่น้อง อ้าวตัวที่สองมาอีกแล้วพี่น้องตัวที่สองมาแล้วครับ ช่อนเหมือนเดิมครับนี่พี่น้องโอ้ใส่สวยใส่สวยครับผม นี่ครับ มาหนึ่งเดียวพี่น้องมาหนึ่งเดียวครับ นี่ครับใส่งามๆเลยครับพี่น้อง3 ตัวโล4 ตัวโลครับผม ขออนุญาตเย็บก่อนครับ นี่นะครับพี่น้องป่าที่จะให้นี่นะครับเสียงสวบนี่ไล่ครับนี่ นี่แหละครั้งแรกที่ผมได้เห็นป่าง่ายให้นี่ครับนี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับนี่ ครั้งแรกของผมนะครับนี่ที่ได้เห็นหนามันครับป่ายังให้นี่ ที่บอกกับพี่น้องไว้ว่าไม่เคยเห็นหนาป่าให้นี่เทียนั่นแหละครับ นี่ละมือนี้ได้เห็นหนามันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับผม นี่มาแล้ว สองแต้มแล้วครับพี่น้อง สำหรับโซนนี้ของห้องครับมีแต้มให้พี่ให้น้องในเบื้องนะครับบาทนี่ โอ้ยหนุ่มหน่อยใช่ไหมครับอุ่นใจแล้วพี่น้องว่าแต่มีแต้มให้พี่ให้น้องในเบื้องครับผม เอาเดี๋ยวคอยไปลุ้นน้ำกันอีก สองหลังสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง มีแต้มพี่ให้น้องในเบื้องอีก ได้แต้มหมดเนาะครับ ไปครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นอีกสามหลังข้างนอกน้ำกันครับ ให้ทางนี้แหละพี่น้องแต่ผมบ่มั่นใจหรอก มีแต้มบ่มีแต้มแต่ ทุกหลังของเรา ย่อมมีลุ้นครับพี่น้องไปครับ ดูน้ำกันพี่น้องเอ้ย เยอะยังดีนี่พี่น้อง อีกสองหลังครับพี่น้อง ให้นี่มาใส่งวดก้อนนั่น ได้ปลาดุกครับให้นี่เดี๋ยวผมบ่มีฟันเอานะพี่น้อง ให้นี่ เห็นปลาดุกตัวเดียวครับให้นี่ ครับผม เดี๋ยวผมบ่มีฟันหัวมันพี่น้อง ครับ อีกสองหลังครับผม ทางการข้างโซ่พี่โซ่น้องโอ้ย ปลาน้อยพี่น้องเนาะ โอ้ แล้วก็ตั้งใจเลยพี่น้องเด้อ โอ้ยไม่ห้อยดึงครับ ถ้าคือมันปลายังดึงโอ้ดึงออกไปในปลาเขา ห้อยปลายังกินคือเป็นจังซี่ ห้อยปลาดึงอยู่พี่น้อง ยันปลาเคียงนะที่มึงส่งพี่น้องเลย สงสัยจะเป็นปลาเคียงครับดึงเข้าไปพุ่นครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอ ไปครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับผม ดูหลังสุดท้ายครับมองมุมมันครับ นะพี่น้อง เขาอยู่ด้วย หลังนี้เบ็ดหายโอ้หลังนี้มีขายแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับขั้นเบ็ดครับโอ้ มึงครับพี่น้องนี่นี่ขั้นเบ็ดพี่น้อง นี่ครับขั้นเบ็ดนี่ หมูตู้สู้ครับมึงครับ มาลุ้นกันมีการแล้วพี่น้อง โอ้อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ อยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ โอ้ยอยู่นี่เด้อ ปลายังไงพี่น้องคือมิดจ้ะ โอ้โบอยู่ครับพี่น้องโอ้อยู่นั่นพี่น้อง โอ้เตรียมใส่สวยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดอีกเดียวพี่น้องได้เห็นนายก็ครับปลาให้นี่ครับ นี่ครับ โอ้ใส่สวยใส่งามครับผม เกือบตายพี่น้องมันตายแล้วบุ บ่ดินบ่ยังเลยครับ โอ้ใหม่เดียวพี่น้องใหม่เดียวครับผม มือนี้ย่างมันครับมือนี้ โอ้ นี่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วใส่ยังไงใส่งามๆมาอีกเดียวพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม เอาขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้อง ตายแล้วฮะในบุพี่น้องเลย ตายไปยังไม่ทันตายเกือบตายครับ นี่ครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆสวยๆครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดมันนี่หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วย่างมาส่องหมานให้พี่น้องมึงครับ อ่ะใส่ถุงกันขออยากใส่ถุงกันพี่น้อง อาดหวานบ่อยู่พี่น้องตกใจเบิด เห็นมันบุบหลังใดนี่ บ่เห็นมันอยู่เทียครับ มันจะหลุดจุดเทียครับ หลังนี้อยู่ครับพี่น้อง ก็เขาหิ้มปากครับก็เขาหมองแข็งเลยครับพี่น้อง น้อง ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับข้างนอกครับผมไปครับผม เอาพี่น้อง มาสรุปผลงานน้ำกันเช้านี้ครับพ่อแม่พี่น้อง สรุปผลงานกับหนุ่มน้อย Channel เลยครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย มีแต่แต้มสวยๆเลยครับมือนี่ นี่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ก็โลแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ตัวนี้นี่ก็ประมาณโลแล้วครับตัวนี้ก็ประมาณ5-6 ขีดแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ง่ายไหมครับนี่ครับ มันขีด2 ขีดครับผม2 ขีด3 ขีด วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วของเสานี้ครับ พี่น้องเลยเจ้าเจ้าครับผมมื้อนี้ ดีใจครับครับผม มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับพี่น้อง3 แต้มครับผม3 แต้มงามๆยังไงครับ เอาครับพี่น้องผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มน้อย Channel คนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อย Channel คนนี้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ก็ มีผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับก็จะฝ่าเบื่อด้วยครับก็จะหากินได้ทางเบ็ดก่อนครับพี่น้องช่วงนี้น้ำยังไหลครับผมก็จะได้ใส่เบ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ก็จะฝ่าเบื่อหนุ่มน้อย Channel นะครับ เอาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ ลาไปกับภาพงามๆครับ ผลงานของเขา3 แต้มครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาสำหรับ เสาร์นี้ของเฮากะสวัสดีครับ